พุทธังสรณังคัจฉา มิ จงลงมาดับไฟนรกให้สิ้นลง พุทธังสรณัง คัจฉา มิ พุทธัง สรณัง คัจฉา มิ ธัมมัง สรณัง คัจฉา มิ สังฆัง สรณัง คัจฉา มิ
ไม่มีแล้วจอมโจรเหลือแต่เพียงจอมใจเท่านั้นสำหรับคืนนี้ทีมงานการแสดงเทพฟ้ารุ่งขอลาไปก่อนพบกันใหม่ปีหน้าครับ
ขอบคุณท่านเจ้าภาพใจบุญคุณประสงค์ใจครับทุกท่าน หมดเวลาเวลาที่จะต้องหมด จากน้องรายการกับไตร หมดเวลา จำต้องลาน้องพี่ ให้โชคดีนะมีโอกาสพบกัน พบกันปีหน้านะจ๊ะ กราบนมัสการบารมีคุณพระพุทธชินสีพระธรรมคำสอนพระสงฆ์สาวกขององค์พระบรมมหาศาสดาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอัญเชิญบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยนี้มาเป็นประธานอนุโมทนาบุญให้กับบารมีอารักขเทวดาเทวดาผู้ปกปักรักษาคุ้มครองร่มโพธิ์ทองแห่งบวรพุทธศาสนาบารมีพระเจ้าวาดวัดศรีสโมสรขอได้รับความขอบพระคุณจาก พระเอกผู้นำผู้น้องอดิเทพพระเอกผู้นำผู้พี่ปัดฟ้ารุ่งโบอัญชลีผู้บริหารทีมงานคุณพี่ปัญญาดวงใจขอให้ผู้ชมทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพพรุ่งนี้พบกันที่วัดดอนรัง
ลาก่อนลาก่อนลาก่อน
วันแบงคอก
วันที่
ลงทุน แสนกว่าล้าน
อืม
วันนี้วันที่สิบสามมกราคมสองห้าหกแปด
กว่าจะคืนทุนค่า แน่นอนที่สุดสิบปีแรกแบกดอกเบี้ยกันหลังหลังหลังแอ่นแน่
ค่ะ
วิธีการจัดการกับความเสี่ยงตรงนี้ในทางธุรกิจเจ้าสัวเจริญ
อยู่กรุงเทพอากาศหนาว ยี่สิบองศา
เอา บริษัทส่วนตัวเอาบริษัทกรุงศรีเข้าไปถือหุ้นใหญ่ในวันแบงคอก
อืม
ไม่ใช้วิธีตัดเป็นส่วนๆตัดเป็นชิ้นๆแล้วโยนให้